ก็สวัสดีครับผมจากร้าน tjautomax นะผมยามเช้านะผมก็ช่วงเช้าเปลี่ยนเป็น2คันแล้วนะผมพอดีคันนึงก็เปลี่ยนไม่ทันนะผมเป็นนาวาร่าสปอร์ตซีรีส์นะผม นะครับเป็นขอบ16นะผม 6,000 บาทนะครับ โอเคครับผม ลูกค้าผมมิซูบิชิไอ้ค่ะของมากครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ ครับขอบคุณมากครับมากครับ ก็จากเดิมล้อลูกค้าไปล้อแฟชั่นนะผมมากลับเดิมนะผมพอดีการขับขี่มันไม่เขาเรียกว่ามันไม่เหมือนเดิมนะผม feeling มันไม่เหมือนเดิมล้อเดิมดีกว่าผมทนจังนะครับ โอเคผมถ้าลูกค้าหลงไปล้อแฟชั่นกลับมาล้อเดิมยังทันนะครับผม
แต่จริงๆล้อแฟชั่นแบบ คุณภาพดีล้อไม่มีซ่อมแตกไม่มีแตกเราก็มีจำหน่ายนะ
ใช่ผมเราต้องเลือกงานเราต้องเลือกงานนิดนึงแล้วผมไม่ใช่ว่าเน้นสวยไปก่อนงานไม่เกี่ยงนะครับ
เออไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ ใช่
ใช่ครับผม
งานอองสปีด
อองกาลาด <laughs> โอเคผมถ้าลูกค้าสนใจรถชุดนี้หรือเราพร้อมยังเข้ามาสอบถามได้นะผมที่เบอร์ใต้ข้างล่างนะผม ก็วันนี้ผมตกปลาอีกแล้วนะครับผมแม่ นะครับผมก็ฝั่งตรงข้ามเหมือนที่ก๊อฟบอกผมบ่อตกปลานะผมยังมีตกอยู่นะครับ
มากันเยอะด้วย
<laughs> ใช่ครับ โอเคผมโดยรวมประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ